สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอยู่ที่ร้าน SindosegiThailand นะครับที่เมกะบางนาจริงๆเขามีสาขาราชพฤกษ์แล้วก็มีที่สยามด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ใกล้บ้านผม แล้วก็ผมแค่รู้สึกว่านี่คือร้านแรกที่เขามีอยู่ในตัวห้างอ่ะโอเคเรามาพิสูจน์กันดีกว่า จริง จริงรู้ว่าทำไมผมถึงดีใจที่ผมมาถ่ายวันเนี้ยผมเดินผ่านร้านเนี้ยผมมาเมกะบ่อยมากผมเดินผ่านร้านเนี้ยบ่อยมากผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบผมจะเข้ามากินร้านเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรด้วยตอนนี้ผมรู้แล้วสบายผมมาอาทิตย์ละ4 ครั้งไม่มีอะไรทำก็มาเนี้ย ที่ให้คุณจิ๋วเขามาย่างให้ตัดซะเนียนเลยเหมือนถ้าไปทำเล็บก็คือไปทำเล็บร้าน professional อ่ะถ้าเรานั่งย่างเองเหมือนเราตัดเล็บมั่วตัดเล็บอ่ะเราคิดไปแล้วว่าถ้าแบบบางทีพอมาคนที่ไม่กินเนื้อก็จะหารแล้วก็รู้สึกแบบไม่คุ้มอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แฟร์เลยมีทั้งเนื้อดีทั้งหมูดีกินเต็มที่อันนี้คือสิ่งที่ดีนะ
อิ่มกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
100
100เลยเหรอ ยังเหลือตั้งเยอะพี่ยังไม่กินอิ่มแล้วเหรอ
ก็ต้องประคองดิ หมู10 เต็ม 10เลยถ้าเนื้อ10 เต็ม 10อีกนะท่านผู้ชมต้องมาทานแล้วแหละ SindosegiThailand นี่เป็นหมูสามชั้นที่อร่อยที่สุดที่ผมทานมาเลยนะอร่อยมากผมอ่ะมารีวิวร้านนะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีร้านที่ผมกินจนอิ่มขนาดนี้นะอันนี้ผมต้องหยุดรีวิวอ่ะจริงๆมันเหลืออีกนะเนี่ยผมรีวิวไม่ได้แล้วมันจะไม่แฟร์กับร้านเขาอร่อยจริงดีใจที่เจอบอกเพื่อนก่อน